ขณะนี้แมวกำลังนอนอยู่นะคะ
เออ ใครไม่เห็นบ้างวะ
<laughs> เดี๋ยวคนจะคิดว่าแมวมาในนู้นอยู่อะสิ
คิดอะไรมาวะ
<laughs> แมวมันเดี๋ยวคนจะคิดว่าแมวมันหลับอยู่ แล้วก็เลยบอกว่ามันนอน ออกมาเลยค่ะ
ตัวนี้นะคะชื่อว่าเจ้าตาลค่ะ แล้วมึง
น้ำตาลนะคะ น้ำตาล น้ำตาลค่ะ
แต่สีนึงไม่ใช่เลยค่ะ
สีดำกับขาวนะคะ
เอาคุณถือกล้องหน่อยค่ะ
ถือทำไมอะคะ
แป๊บเดียว
ไม่ได้ค่ะ โอ๊ย นี่คือเสียงระเบิดนะคะ
เห็น <laughs> เร็วๆถือหน่อย
เฮียไอเฟรด
นู่นไง มาแล้วน่ะ
นี่ ไปขนมเข้าไป ความหนาวทำให้แมวเดือดร้อนมากๆเลย ตัวนี้มันเล่นแมวอีกแก เอลซ่า
นี่ฉันเอง
ตอนนี้เราจะแยกสีแมวกับสีผ้าไม่ออกนะคะ
หายใจแรงที่พายไอ้ตาเลย
เอาซูมเข้าไปนะคะ ซูมเข้าไป
ซูเปอร์ ไม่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 กลับมา
ตอนนี้แมวกำลังโมโหนะคะ คุณคะรีบปล่อยมันเถอะอ่ะ ไอ้เชี่ยขอตัดคลิปเพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย